สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับมะตอยอีกแล้วเนาะ เจอกับมะตอยที่ไลฟ์นะคะ ก็มีสินค้ามาแนะนำทุกทีเลย ซึ่งวันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ มะตอยก็มีสินค้ามาแนะนำนะคะ สินค้าในวันนี้นะคะนั่นก็คือ The Secret Plus นั่นเองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวช่วยในการลดหุ่นให้สวยงามแบบพี่วุ้นเส้นค่ะ แน่นอนเห็นแบบนี้แล้วนะคะ เคยเห็นในโฆษณากันใช่หรือเปล่าที่มีพี่วุ้นเส้นเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ แล้วเขาก็สวยมีรูปร่างที่ดีนะคะ ใครที่อยากมีรูปร่างที่ดีแบบพี่วุ้นเส้น หรือว่าแบบมะตอยหรือว่าเพื่อนๆของมะตอยที่ได้รับประทานกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเลิศมากๆเลย เลิศตรงไหนรู้ไหมคะ เลิศตรงที่เขาเนี่ยเป็นส่วนประกอบนะคะ มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลส้มแขกเอ่ย Hydrolyzed Fish Collagen เอ่ย ผักผลไม้รวมต่างๆเนี่ยเขาสกัดจากประเทศญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่ากินแล้วทั้งสวยทั้งหุ่นดีนะคะ มาตอยก็เลยอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ นี่ตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวกระปุกเขานะคะ อยากเห็นเม็ดยากันหรือเปล่าว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนี่ เอาให้ดูนะคะ บอกเลยนะคะว่าในกระปุกนึงเนี่ยมี 30 แคปซูลค่ะ ซึ่งกินวันละ 2 เม็ดค่ะ ก่อนอาหารกลางวันนะคะ คือทานเข้าไปเลย แน่นอนค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีหุ่นที่เพรียวสวยงามแบบมะตอยหรือว่าแบบพี่วุ้นเส้นนั่นเองค่ะ ใครที่อยากสวยอยากใสอยากขาวอยากผอมนะคะ รีบจัดกันเลยค่ะ The Secret Plus นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับตัวนี้นะคะ มาตอยว่ามันเลิศจริงๆนะคะ ใครที่ลองแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการอดอาหารเอ่ยการลดน้ำหนักด้วยวิธีต่างๆ แต่ว่าไม่ได้ผลหรือว่าการทานยาลดความอ้วนก็เอ่ยนะคะ อยากให้ลองตัวนี้ดู แน่นอนว่าได้ผลชัวร์ค่ะ มาตอย confirm นี่ ฝากไว้ด้วยเนาะ The